ข่าวดีธกส.ให้เงินคนละ 10,000 บาท ไม่ต้องจ่ายคืน 6 เดือนแรก ดอกเบี้ยถูกมาก รีบสมัครด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะ ก็ได้ปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยล่าสุดนะคะ สินเชื่อฉุกเฉินธกส.เพื่อการเกษตร ก็ได้ทยอยอนุมัติให้กับเกษตรกรไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 2,93,554 รายนะคะ และธกส.ก็ได้นัดหมายเกษตรกรมาทำสัญญาแล้วก็อนุมัติสินเชื่อไปแล้วกว่า 446,356 รายนะคะ ทั้งนี้นะคะทางธนาคารก็ยังเปิดให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จนกว่าจะถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะคะ หรือว่าจนกว่ายอดสินเชื่อจะเต็มวงเงินนะคะ กลุ่มเกษตรกรที่สามารถกู้ได้นะคะ ก็คือเกษตรกรและก็ครอบครัวของเกษตรกรนะคะ ลูกค้าปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ แล้วก็ลูกค้ากรณีมีประวัติค้างชำระหนี้กับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอื่นนะคะ แล้วก็ในกรณีที่บุคคลในครอบครัวเกษตรกรหรือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และต้องสามารถพิสูจน์ได้ว่าแยกกันทำกินอย่างชัดเจน ก็จะสามารถขอสินเชื่อได้มากกว่า 1 คนนะคะ กลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถกู้ได้นะคะ ก็คือลูกค้าที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและก็พัฒนาเกษตรกรหรือว่ากฟก.นะคะ ที่มีสิทธิ์ปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.ก็ไม่สามารถกู้ได้นะคะ แล้วก็ผู้กู้เงินตามโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กับธนาคารออมสินแล้วก็ไม่สามารถกู้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนวิธีลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินธกส.นะคะ สินเชื่อฉุกเฉินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ก็เปิดให้บริการสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากทางเศรษฐกิจสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำและอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ก็มีวิธีลงทะเบียนดังนี้นะคะ 1. ลงทะเบียนผ่าน LINE BAAC Family นะคะ แล้วก็กรณีที่ขอสินเชื่อนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าเงินกู้ของธกส.ก็สามารถทำตามขั้นตอนดังรูปที่โชว์อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้รอนัดหมายจากทางธนาคารนะคะ รอ SMS นะคะ แล้วก็เตรียมหลักฐานการทำสัญญาดังนี้นะคะ ก็จะมี 1 บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็ 2 หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ 3 สำเนาบัตรประชาชนนะคะ ในกรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ธกส.
หรือว่าไม่มีบัญชีเงินฝากกับทางธกสนะคะ แล้วก็จัดทำสัญญาเงินกู้และเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามวันและเวลาสถานที่ที่ได้นัดหมายนะคะ แล้วก็ทางธนาคารนะคะธกสก็จะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากทางข้อความ SMS นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อได้รับข้อความ SMS นะคะ จากทางธนาคาร ท่านก็จะได้รับเงินกู้ในวันถัดไปนับจากวันที่อนุมัตินะคะ ท่านก็จะสามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยธกส A-Mobile หรือว่าบัตรเดบิต หรือว่าบัตร ATM ของธกสได้นะคะ ส่วนระยะเวลาการขอสินเชื่อนะคะ หากว่าท่านมีความจำเป็นต้องใช้เงินเนื่องจากได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็สามารถขอสินเชื่อได้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือว่าจนกว่าวงเงินจะหมดนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขการชำระเงินนะคะชำระคืนเงินกู้เสร็จสิ้นไม่เกิน 2 ปี 6 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่ขอกู้โดย 6 เดือนแรกไม่ต้องผ่อนชำระนะคะ จะเริ่มผ่อนชำระตั้งแต่เดือนที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ หรือผู้ขอกู้สามารถเลือกกำหนดชำระเป็นรายเดือน ราย 3 เดือน หรือว่าราย 6 เดือนได้นะคะ ตามที่มาของรายได้ดังนี้นะคะ รายเดือนทั้ง 24 งวดนะคะ ก็จะผ่อนงวดละ 429 บาท 17 สตางค์นะคะ ราย 3 เดือนนะคะ ผ่อน 8 งวด งวดละ 1,287 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วก็ราย 6 เดือนนะคะ ผ่อน 4 งวด งวดละ 2,575 บาทนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อนะคะ ก็จะต้องเป็น 1 นะคะ ลูกค้าของธกสเดิมนะคะ หากใครอยากขอสินเชื่อก็แค่ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ธกสนะคะ แล้วก็ 2 เป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครอบครัวของเกษตรกรที่ยังไม่เป็นลูกค้าของธกสนะคะ แล้วก็ 3 อายุ 20 ปีบริบูรณ์ แต่ว่าไม่เกิน 70 ปีนะคะ หรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ